สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มิ้นอยู่ในโซนโรงช่างนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่คอยเตรียมรถนะคะ ไว้ให้กับลูกค้านะคะ วันนี้มิ้นมาอัปเดตนะคะ โคโรล่า อัลติส 1.6G นะคะ ปี 2019 นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะ อยู่แค่ 22,000 เท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหานะคะ หรือว่าอยากได้โคโรล่า อัลติสไปใช้นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆ คันนี้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้ารอเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่ารถจอดไม่นานแน่นอนค่ะ คันนี้โคโรล่า อัลติส 1.6G นะคะโฉมปี 2019 เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงาๆแบบนี้เลยนะลูกค้า ใครที่กำลังอยากได้หรือว่ามองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวมิ้นพาชมด้านในบ้าง นี่ลูกค้าด้านใน สภาพกริบมากนะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆ จอดไม่นานแน่นอนนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยแล้วนะคะกุญแจเป็นแบบ smart ให้เรียบร้อยเป็น push start นั่นเองนะคะ ลูกค้าฟังก์ชันด้านในนะคะ เบาะหนังสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆกริบๆเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 22,000จริงๆค่ะคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ได้มาเรียบร้อยนะคะ ฟังก์ชันระบบ หน้าจอกลางมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้คันนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพใหม่กริบมากๆนะคะ บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โคโรล่า อัลติสนะคะ 1.6G นะคะ ปี 2019 นะคะ คันนี้สภาพสวยๆนะคะ แล้วมิ้นพาชมด้านในนะ ด้านในตรงแผงประตูนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ฟังก์ชันด้านในเป็นแบบสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะ มีหน้าจอกลางมาให้นะคะ สภาพด้านในถือว่า ยังใหม่ยังกริบอยู่เลยนะลูกค้า คันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะ ไม่ควรพลาดค่ะ เกียร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาจอดนะคะคันนี้ระบบฟังก์ชันความปลอดภัยมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะโคโรล่า อัลติสนะคะโฉมปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 22,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดแคปหน้าจอทะเบียนนี้เลยนะ วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ แต่ว่ามิ้นพามาอัปเดตให้ลูกค้าได้เห็นก่อนใครนะคะโคโรล่า อัลติสคันนี้นะคะ สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่ 082 นะคะ 469 2496 นะคะ มิ้นนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้มิ้นลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ